ค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
ผมผมดีใจมากครับผมได้เสียงกรี๊ดไปด้วยจากน้องๆขอบคุณมากเลยน้อง ขอบคุณมาก
หล่อไม่แพ้กันเลยนะคะ ดรณัฐกิจค่ะ ดรคะหนูว่าความหล่อสูสีมากเลยค่ะ ความหล่อค่อนข้างสูสีนะคะ
ฟังแล้วก็อาย
ไม่จริงค่ะ ไม่จริงค่ะ ในทางปีนี้นะคะเซ็นทรัลได้เตรียมไฮไลท์พิเศษอะไรมาให้คนไทยได้ฉลองกันบ้างคะ เพราะเชื่อว่าไม่ใช่แค่ต้าเองนะคะ ที่คนไทยหลายๆคนอยากอัดอั้นออกมาเที่ยวที่นี่กันแล้วในช่วงเทศกาล แล้วเซ็นทรัลเนี่ยก็คือเป็นจุดแลนด์มาร์คที่ทุกคนจะต้องมาเลย ปีนี้พิเศษกว่าทุกปียังไงคะ
คือไอ้แลนด์มาร์คที่ท่านเห็นข้างหน้านี่นะฮะจะเป็น landmark decoration ที่ไลน์ไม่เคยทำใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะครับ เรียกว่าเอ่อ island แต่ละอันนี้จะเป็นจุดเด่นมากนะฮะที่ที่ทำขึ้น แล้วก็เป็นครั้งแรกเนี่ยเราจะมี synchronize musical กับ lighting show นะฮะ บนจอ panoramic นี้นะครับ แล้วก็จะมีโชว์ตรงนี้ตลอดตั้งแต่ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งขึ้นไปให้ท่านดูนะครับ แล้วก็กลางเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็เซ็นทรัลภูเก็ตนะครับเห็นชัดเจนเลยนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ส่วนสาขาอื่นๆนี่มันจะบราวน์เฮาส์นะฮะบราวน์เฮาส์เนี่ย ก็จะแยกออกไปแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันนะฮะอยากให้ทุกคนตามดูว่าห้องรับแขกห้องแต่งตัวห้องสมุดห้องทำขนมเนี่ยของของเพื่อน LINE FRIENDS แต่ละที่เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เราจะมี คาเฟ่มินิจาก LINE FRIENDS ครั้งแรกในประเทศไทยนะฮะที่เซ็นทรัลเวิลด์
มีที่ไหนมาก่อนเลยดีไซน์พิเศษขึ้นเพื่อที่นี่เลยนะคะ
ครับ
อย่างที่บอกนะคะว่ามีปาร์ตี้ดนตรี Snow Globe ต้นคริสต์มาสยักษ์นะคะ แล้วก็พาเหรดของขวัญสุดอลังการค่ะ
ที่สำคัญเราจะให้ทุกท่านโหลดนะฮะจะมี Line Sticker Wallpaper นะฮะคอลเลคชันพิเศษเนี่ยที่ไม่มีใครมีถือว่าพลาดนะครับ แค่ add ไลน์ Central Life นะฮะแล้วก็เตรียมรอโหลดได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะฮะจะมีสติกเกอร์ให้ท่านส่งความสุขในช่วงสิ้นปีได้นะครับ
ได้ค่ะ พิเศษเข้าไปอีกค่ะ คือมี Line Friend เอ อาร์ นะคะ Line Friend Happiness Hunting ค่ะ คือสามารถมาที่นี่ แล้วก็ใช้ใช้เทคโนโลยี เอ อาร์ นะคะ เพื่อลุ้นรับรางวัลพิเศษได้ด้วยค่ะ
ก็อันนี้งาน Gift Market เนี่ยที่บอกนะฮะว่าต้นคริสต์มาสของเราเป็นสัญลักษณ์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่ามีงานหนึ่งคืองานเขาดาวนะฮะปีนี้เขาดาวเราทำยิ่งใหญ่มหาศาลเลยนะครับ
พอทุกปีที่ผ่านมาไม่ได้จัดเลยใช่ไหมคะ
เราเราไม่ได้ลงถนนไปสองปีนะฮะเพราะติดโควิดนะฮะปีนี้กลับมาเหมือนเดิมนะครับ
อืม รับรองว่าสุดมันแล้วก็ยิ่งใหญ่เทียบเท่ากันเขาเราระดับโลกเลยนะคะ
ครับ ครับ
กลับมาให้ทุกคนได้สัมผัสอีกครั้งอย่างแน่นอนที่ Central World นะคะ สมกับเป็น Times Square ของเอเชียเลยทีเดียวจะยิ่งใหญ่ถึงขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะ
แล้วก็ อ๋อแน่นอนนะแน่นอนฮะ วันหลังก็จะเชิญน้องอาโปมาร้องเพลงเขาดาวด้วยเนาะนะ
อยากให้มากันไหมคะ
วันวันหลัง วันหลังวันหลังวันหลังวันนี้คิวเขาเต็มคิวเต็มคิวเต็ม
ถ้าอาโปกับไมค์มาจะมากันไหมคะ
ปีหน้าเอามาแน่นะฮะจองตัวไว้ก่อนนะครับ
จองตัวข้ามปีกันเลยเหรอคะติดต่อผู้จัดการล่างเวทีได้เลยนะคะ
จองตัวข้ามปี จองตัวข้ามปีนะฮะ
พยานเยอะนะครับ
ก็เลยครับ
พยานเยอะมากเลยนะครับ
พยานเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่พยายามเดียวผมจองตัวข้ามปีไว้เลยนะ
ตรงนี้
ทุกกล้องวิดีโอที่ถ่ายทำอยู่ในตอนนี้นะคะ เคลียร์กันเองนะคะ รับพิธีกรต่อได้นะคะ
ก็
ไม่ติดค่ะไม่ติดค่ะ
ครับครับ ก็อย่าลืมพันธมิตรทุกท่านบัตรเครดิตนี่ส่วนลดสูงสุดเนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว point มาแลกได้หมดเลยนะครับ
ก็คือนอกจากแคมเปญ Embracing Happiness ก็คือยังมีโปรโมชั่นเด็ดอีกเพียบเลยนะคะ
ใช่
และจากนอกจากนี้ค่ะ แบรนด์ต่างๆในศูนย์การค้าก็จะได้ร่วม Create กับ Collection LINE Friends ด้วยใช่ไหมคะ
ถ้าช็อป แบรนด์ต่างๆมีหลายแบรนด์เลยนะฮะน้องอ่านได้เลยในจอนะ
ได้ค่ะ อย่างเช่นนะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวดูอ่านให้ค่ะ Jubilee Diamond ค่ะ Lee Cooper ค่ะ Sabina ค่ะ Black Canyon Dairy Queen ค่ะ Gus Damn Good ค่ะ Häagen-Dazs Kuite ค่ะ Olin Crepe เอส แอนด์ พี Tokuno Dessert แล้วก็ Yomi Rice and Yogurt
โอ้ขอบคุณมากเลยครับอ่านเร็วมากเลยชัดเจนขอบคุณมากเลย
ได้ค่ะเพราะหนูรู้ว่าเราเขาจริงๆอ่ะแฟนคลับไม่ได้อยากมาฟังเราสองคน
ถูกต้องเขาอยากฟังสองคนนี้มากกว่าเราพูดเร็วๆพูดเร็วๆเนี่ย
เขาอยากคุยกับสองคนนู้น โอเคค่ะ
ครับ
งานปีนี้นะคะ ยิ่งใหญ่มากสมการรอคอยจริงๆนะคะ แล้วก็น่าตื่นเต้นมากที่เซ็นทรัลพัฒนานะคะ
อันนี้สำคัญลืมพูดไปช็อป สามพันห้าร้อย บาทเนี่ยแลกซื้อ blanket กับตุ๊กตา
อื
คอลเลกชันพิเศษสุดที่ทำนะฮะต้องรีบซื้อไม่มีไม่ไม่ผิดเพิ่มแล้วหมดแล้วหมดเลยนะฮะ
ม ได้ค่ะ ต้องรีบมาเท่านั้นใช่ไหมคะถ้าเกิดเปิดตัวแคมเปญไปแล้ว
อ่าใช่ใช่ ครับ
ได้ค่ะ เพราะว่าคอลเลคชันพิเศษที่พูดถึงเนี่ย เพราะว่าเซ็นทรัลจับมือกับ Line Friend
ต้องครับ
คาแรคเตอร์ระดับโลกแต่ละตัวเนี่ย คาแรคเตอร์แต่ละตัวน่ารักมากๆ ขอขอไปหานิดนึงนะคะ
ครับครับ
ไมค์และอโปชื่นชอบคาแรคเตอร์ Line Friend ตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ใช่ใช่ไมอาโป
จริงๆ หลักๆ ผมผมชอบหลายตัวมาก แต่มี สอง ตัวที่แบบติดตาติดใจผมมาก ตัวแรกคือ น้องหมีบราวน์จะนิสัยคล้ายๆเรา
อ๋อ
แต่แต่วันเนี้ยตัวที่ตัวที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความพิเศษ แต่คนอาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงคือเอ็ดเวิร์ด
อ๋อ
อ่าเอ็ดเวิร์ดเจ้าเขียวตัวเล็กๆเนี่ย
ค่ะ
เอ็ดเวิร์ดเขาเป็นคนที่ ฉลาดอ่าชอบการเรียนรู้และที่สำคัญเขายิ้มเก่ง
อันนี้คือพูดถึงคาแรคเตอร์ LINE Friends หรือพูดถึงตัวเองอยู่คะ
อ่า LINE Friends LINE Friends
หรือว่าพูดถึงคนข้างๆอยู่คะ
อ่า ของโปเนี่ยต้องเป็นอีกตัวหนึ่ง มีอีกตัวหนึ่งที่นิสัยเหมือนโปมาก
อ่า
ตัวไหน
ตัวไหนเอ่ย
เอ่อโบเรียกโคนี่
อ่าโอเคค่ะ
เพราะว่า โคนี่มันจะมีความแบบ enthusiastic แล้วก็แบบว่าอ่า active มากๆ แล้วที่สำคัญคือแบบว่า
มีพลังเยอะมีพลังเยอะ
คาดเดาไม่ได้
อืมไม่รู้จะทำอะไร
อืม
มีหลายอารมณ์ก็คือคล้ายๆคุณอโปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่แบบ unexpected
อ่าแล้วด็อกเตอร์ล่ะคะด็อกเตอร์มีคาแรคเตอร์ตัวไหนไหมคะ
พิธีกร ผมเห็นดูหน้าน้องเขาแล้วน้องเขามีเสน่ห์มากนะหล่อนะ
หล่อค่ะหล่อ
ขอบคุณครับ
เวลามีรอยยิ้มแล้วนี่แบบเราดูแล้วปลื้มเลย
ค่ะ
เออดูไปดูมาแล้วทางนี้จะดูดูสวยกว่าทางนี้เปล่าไม่รู้ใจนะ
ดูสวยกว่าทางนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ
ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อันนี้ไม่ค่อยดีค่ะ แล้วด็อกเตอร์ล่ะคะ มี LINE Friends character ตัวไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมคะ
ใส่เสื้อมาเลย
ใส่มาแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
เหมือนของพี่ไมค์เลยใช่ไหมคะชอบบราวน์
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับชอบบราวน์ครับชอบบราวน์
ทำไมถึงชอบหมีบราวน์คะ
เขาเขาเป็น character ดูนิ่งๆนะฮะที่อายโรแมนติกนะครับ
อันนี้ก็คือบรรยายตัวเองเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ชอบ take care คนอื่น
อุ๊ย ด็อกเตอร์เป็นคนโรแมนติกชอบ take care คนอื่น
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมส่งตาหวานให้หนูล่ะคะ
เขาก็ต้องต้องสื่ออะไรบางอย่างให้หนูเนี่ย
อ๋อได้ค่ะ ได้ยินนะคะ ตัวที่ชอบไฮไลท์ทั้งสองอย่างนี้แล้วนะคะเอ่อทั้งไมค์ทั้งอโปค่ะทั้งสองคนถ้าเกิดสมมติได้ไปฉลองเนี่ยปักหมุดไปที่ฉลองกันที่เซ็นทรัลสาขาไหนคะ
คือต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับว่ามีความน่าสนใจอะไรบ้าง
อ่าฮะ
ในที่ที่นั้นณเวลานั้นอ่า
แล้วสมมติว่าเราสนใจอะไรถูกไหม
ใช่ครับผม
แล้วแล้วพี่ไมค์ล่ะคะ
จริงๆผมแอบอยากมาที่ Central World เหมือนกันนะครับ
ได้ค่ะ
อยากจะมาที่ LINE Friends ที่นี่ แล้วก็แต่ผมรู้สึกว่า
อือหือ
แต่อาจจะหาเวลาใกล้ๆปีใหม่ เราก็อาจจะไปไปเอ่อที่ Brown House ที่อื่น เพราะว่ามีหลายสาขาเลย
ใช่
พี่ก็ดีใจที่น้องมานะเพราะว่าเพราะว่าแฟนคลับตามมาเยอะปีหน้าเขาดาวนะเขาดาวจองตัวจองตัวนะช่วยช่วยจดด้วยนะอย่าผมลืมยุ่งนะ
ค่ะแล้วก็ปีหน้า ปีหน้าจองตัวด้วยใช่ไหมคะ เอ่อหลักฐานภายในกล้องวิดีโอค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะดรค่ะ
เพราะว่า ครับ
สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ดรนะคะ เชิญชวนค่ะคนไทยทุกคนนะคะ มาเที่ยวงาน Embracing Happiness สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
ครับก็ปีนี้เรามีความภาคภูมิใจนะฮะเราร่วมกับ LINE FRIENDS เนี่ยสร้างปรากฏการณ์ที่ทั้งโลกนะฮะยิ่งใหญ่มากที่
คือต้องบอกว่าดีใจมากที่แบบแฟนๆทุกคนให้การต้อนรับเยอะขนาดนี้ เพราะว่าพวกเราเพิ่งกลับมาจาก World Tour แบบว่าพวกเราแบบบินไปตามเมืองต่างๆ ไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วแบบไม่ได้เจอแฟนๆนานมาก นี่คือเอ่องานแรกที่เพิ่งกลับมาเจอแฟนๆที่กรุงเทพ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาในวันนี้ขอบคุณจริงครับผม
แล้วพี่ไมค์ล่ะคะ
แต่ทำไมความรักของนายเสียงเบาจังเลยอ่ะ เราอยากได้ยินความรักดังๆ เดี๋ยวขอขออนุญาตขอเวลานิดนึง ขออนุญาตความรักฝั่งนั้นแยกโซนสักดังๆสักทีได้ไหมครับ ฝั่งนู่น อ่า
แค่นั้นเองครับผม
อ่า ฝั่งขวา ฝั่งขวา อ่า ชั้นสอง ชั้นสอง อ่า ตรงกลางเหรอครับ ข้างหน้าอยากจะจอยด้วยไหมครับ สักหน่อยไหมฮะ เอาไหม
ทำไมทำไมเสียงเบาเลยพี่ไมค์ขอเสียงทุกคนอีกทีได้ไหมฮะขอบคุณจ้า
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
ครับ
ดรณัฐกิจนะคะ และ มาย-อาโป มากๆนะคะ ได้ฟังไฮไลท์ของปีนี้แล้วไม่สงสัยเลยนะคะ ว่าทำไมศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ ถึงได้เป็นแลนด์มาร์คนะคะ ของการฉลองความสุขให้กับคนไทยทั่วประเทศ รวมถึงนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกด้วยค่ะ ส่วนนิต้าเองนะคะ รับรองว่าไม่พลาดแน่นอนค่ะ และนอกจากไฮไลท์ของงานนะคะ มีโปรโมชั่นของปลายปีด้วยค่ะ ที่ดรเกริ่นไปเมื่อเมื่อกี้แล้วนะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะกับแคมเปญ Embracing Happiness นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยค่ะดร เมื่อกี้ดรพูดไปนะคะช็อปครบ สามพันห้าร้อย บาทขึ้นไป รับสิทธิ์แลกซื้อตุ๊กตาและผ้าห่มนะคะ Line Friend Collection พิเศษนะคะ เฉพาะที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลค่ะ ลุ้นรับรางวัลรถยนต์นะคะ จี ดับเบิลยู เอ็ม Halva Jolion รุ่น Ultra หนึ่ง มูลค่า เก้าแสนเก้าพันเก้าร้อย บาท และตั๋วเครื่องบินนกแอร์ไปกลับภายในประเทศ สอง ที่นั่งรวมมากกว่า หกสิบ รางวัลค่ะ Top Spender สี่สิบ ท่านแรกนะคะ รับคะแนน The One รวม สี่ ล้านบาท และบัตรเครดิตเซ็นทรัล The One นะคะ รับเงินคืนสูงสุด หมื่นสามพัน บาทค่ะ และบัตรเครดิตชั้นนำนะคะ ใช้คะแนนเท่ากับยอดซื้อนะคะ รับเครดิตเงินคืนสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุด สี่สิบ เดือนนะคะ จากบัตรในเครือกรุงศรีคอน sumer ค่ะ เมื่อกี้พูดถึงโปรโมชั่นนะคะ พูดถึงไฮไลท์ที่จะเกิดขึ้นแล้วค่ะ ลำดับต่อไปก็จะเป็นโมเมนต์สุดพิเศษในการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ขอเชิญนะคะ ดรณัฐกิจและมายอาโปอยู่บนเวทีก่อนนะคะ And please may I invite Mister Baek Seung-do, Global License Director of Line Friends, on stage to celebrate the scene. อันนี้เอ่อกรีดผู้บริหารหรือกรีดใครคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ รอให้น้องๆ character LINE Friends ของเราเข้า mark จุดนิดนึงนะคะ ชุดน้องค่อนข้างเดินยากนิดหน่อย มาแล้วคนนี้มาแล้วค่ะ คนนี้มาแล้ว ขาดอีกหนึ่งตัวนะคะ สรุปโคนี่กับคุณอาโปเขาหน้าตาเหมือนกันไหมคะเขานิสัยเหมือนกันไหมคะ เหมือนเหรอ ต่อไปบราวน์มาแล้วค่ะบราวน์เหมือนใครนะ เหมือนไมค์ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ และต่อไปนี้ค่ะจะเป็นโมเมนต์ที่สำคัญที่สุดของงานในวันนี้ค่ะ กับการฉลองเปิดแคมเปญ Embracing Happiness สองพันยี่สิบสาม สุดยิ่งใหญ่จากการผนึกกำลังกันของ สอง Global Partner เซ็นทรัลพัฒนาและ Line Friends เพื่อร่วมสร้างปรากฏการณ์ฉลองความสุขระดับโลกค่ะ อยากให้ทุกคนร่วมเขาดาวน์ด้วยกันนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง และนี่คือการฉลองเปิดแคมเปญ Embracing Happiness สองพันยี่สิบสาม สุดยิ่งใหญ่อย่างเป็นทางการค่ะ ช่างภาพนะคะสามารถเก็บภาพช็อตนี้นะคะ เป็นการเปิดตัวนะคะ โครงการ Embracing